อยากคั่วเผ็ดหมูสามชั้นให้หรอยเหมือนแกงงาน มาทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนแล้วก็ละลายเครื่องแกงคั่วกับเคยกุ้งลงไป เครื่องแกงละลายเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้น บูมจะทุบหัวข่าใส่ลงไปกัน ตั้งไฟให้น้ำแกงพุ่งคลักๆ สักครึ่งชั่วโมง ปรุงรสเกลือแล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ฉีกใบกรูดใส่เพิ่มความหอม คั่วเผ็ดหมูสามชั้นพันนี้ต้องตั้งไฟให้นานหิด หมูจะได้เปื่อยน่ากิน แถมน้ำมันจากหมูจะออกมาเอง ทำให้น้ำแกงเข้มข้น ระหว่างนั้นถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปได้ค่ะ น้ำแกงคลุงคลักๆ พันนี้หอมมาก ชวนให้เหนื่อยข้าวเลยค่ะ เครื่องแกงที่บูมใช้รสชาติก็จะเข้มข้น รับรองว่าเผ็ดร้อนถึงใจแน่นอน สนใจสั่งซื้อเครื่องแกงใต้หรอยๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แกงเสร็จแล้วมาตักเสิร์ฟกันดีหวา ได้ข้าวสวยร้อนๆ คลุกกับแกงคั่วเผ็ดหมูสามชั้น หน่อลูกต่อ หายหรอยหลาวมื้อนี้ค่ะ